จะมีลิงตกเตียงไหมเนี่ย
ยังไม่จับเตียงดอก ไม่จับเลยอย่างนี้ไง บอกแบะ เห็นดูนะ กินได้เลยนะ ไม่จับเลยนะ น่ากลัวด้วย
สบายไหมคะลูก
สบาย
ไปกลับบ้าน
เอากลับไปทำไม
กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม
ให้ไปกลับบ้านแล้วอะ กลับบ้านทำไมแล้ว
อยากกลับยัง
ยัง
ไม่กลับยังไม่อยากกลับก็ไม่กลับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ก็อยู่ที่พัทยาค่ะ
พัทยาค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เฌอแตมปิดเทอมแล้วแล้วเฌอแตมเนี่ยนะก็เรียกร้องมาพักใหญ่ๆแล้วว่าอยากมาทะเลอยากมาทะเลเราแม่เองก็เป็นคนชอบเที่ยวทะเลค่ะปิดเทอมปุ๊บแม่ก็รีบมาเลยแล้วโรงแรมที่แม่เลือกมาพักครั้งนี้นะคะก็คือเซ็นทาราแกรนด์มิราจรีสอร์ทพัทยาค่ะ
ก็ไปบ้าน คุณนา
จ้า มาถึงก็ประทับใจมากกว่าที่คิดอีกเดี๋ยวแม่เช็คอินเรียบร้อยแล้วไปดูห้องพักกันเลยค่ะ เข้ามาข้างในเลยค่ะ มาเร็วตอนนี้นะคะแม่กับเฌอแตมก็อยู่ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิราจนะคะที่พัทยาค่ะ
มันพอมันพอ ยังก็มันพอแล้ว
ฮะ
ยังไงคะลูก
พอแล้ว
ไหนเฌอแตมปิดประตูก่อน เจ้าบัตรนะคะไม่ได้ถ้าเอาออกไปไฟจะดับลูกต้องเสียบไว้ได้มีไฟ เราก็เข้ามาในห้องพักแล้วนะคะ โรงแรมนี้นะใหญ่โตมากใหญ่จนแม่ตกใจคือว่าแม่ก็เคยผ่านโรงแรมนี้บ้างนะคะเวลามาพัทยา แต่แม่ยังไม่เคยพักที่โรงแรมนี้วันนี้เข้ามาพักนะใหญ่มากแล้วก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นเยอะแยะมากมายค่ะตามแม่มานะลองมาดูห้องกันก่อนเข้ามาถึงนะคะเราเจอห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์ของโรงแรมนี้นะออกแนวสีน้ำตาลขาวอะไรอย่างนี้นะคะตรงเข้ามานิดนึงทางนี้ก็จะเป็นโซนที่ ปิดม่านตรงนี้นะก็จะเป็นเก็บกระเป๋าเดินทางนะคะ
ดูแม่ดู
จ้ะ เก็บกระเป๋าเดินทางสมบัติของเรานะคะ มีเสื้อคลุมอาบน้ำรองเท้านี่สำหรับเดินในห้องแล้วเขาจะมีรองเท้าที่รองเท้าแตะไปใส่เดินชายทะเลให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนี่ก็จะมีกระจกเต็มตัวให้เราแต่งตัว คือโรงแรมนี้นะคอนเซปต์เขาจะเป็น The Lost World นะคะอารมณ์แบบอินเดียนาโจนการผจญภัยอะไรอย่างนี้นะเป็นความสนุกสนานของเด็กๆนะคะก็เลยจะดูแบบว่าดูสิเห็นไหมกำแพงตรงนั้นเป็นเหมือนป่า เฌอแตมเห็นไหมลูกมีนกปะคะ มีนกไหมหัวเตียงก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ
ไม่เห็นนก
แม่ไม่เจอนกแต่มีต้นไม้นะลูกมีต้นไม้มีใบไม้นะ
ไหนนกอ่ะ
ไม่มีเดี๋ยวเราช่วยกันหานะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีมินิบาร์เล็กๆตรงนี้นะคะดูซิมีอะไรมั่ง อ๋อ ถ้วยแก้ว ตัวนี้ต้องเป็นตู้เย็นใช่ไหม
นี่
นี่ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ อยู่ในตู้เย็น มาโซนนี้แม่ว่าเก๋มากเลยล่ะ
มา
นี่นะคะ ปิดม่านได้นะ เปิดมาเป็นตรงนี้เป็นที่อาบน้ำเป็นห้องอาบน้ำนะคะ
แม่หลับเอาแบดหลับแบ
แม่เปิดให้
เรียกที
เอาออกมาไหมคะ วางไว้ก่อนลูก
ถ้าทำผิด
แช่ไว้เย็นๆค่ะ โอเค ไป
ให้พ่อ แล้วก็
ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น โอ้อ่างล้างหน้าแปรงฟันอยู่ตรงนี้แม่ชอบมากเลย คือแม่ชอบห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆกับที่นอนแม่ไม่ชอบอยู่ในห้องน้ำคนเดียวนานๆมันเหงา เราก็สามารถแปรงฟันไปพร้อมกับ พูดคุยสนทนากับเพื่อนร่วมห้องได้นะคะ ตรงนี้ ก็จะมีอุปกรณ์ห้องน้ำต่างๆผ้าเช็ดตัวอยู่ตรงนี้นะนี่ที่แขวนเป็นเหมือนไม้ไผ่ด้วยนะ สวยเก๋ ตรงนี้ก็เป็นโซนอาบน้ำค่ะ
ตรงนี้มันก็เป็นเพียงถังขยะค่ะ
เฮ้ย อะไรนะอ๋อเป็นอะไรนะคะ
ถังขยะ
ถังขยะค่ะ
ตรงนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้
ที่ไว้ผ้าเช็ดตัวค่ะ
เราจะ
ใช่
ต้นไม้เห็นไหม แล้วก็
นะ ก็จะมีเป็น shower กับฝักบัวนะคะ ตกแต่งเหมือนเราอยู่ในป่าไหมเหมือนเรามาผจญภัยในป่าแล้วก็สร้างบ้านเองไหม ฝั่งนี้ก็ห้องที่แม่นอนเนี่ยนะคะ เตียงจะเป็นขนาดเตียง queen size 2เตียงค่ะ ตอนเราเช็คอินเข้ามานะคะ ก็ได้คีย์การ์ดห้องนะคะ กับ อันนี้ ได้การ์ดรับผ้าเช็ดตัวนะคะสำหรับไปเล่นที่สระน้ำ3ใบ3คนนะคะ แล้วก็เป็นพวก บัตรรับ welcome drink อะไรอย่างนี้นะ ตอนเช็คอินนะคะ ทีนี้เราไปดูระเบียงกันว่าวิวห้องเราเป็นยังไงบ้าง นี่ อ๋อ ทะเลสวยไหมล่ะ มาอุ้มอุ้ม ห้ามยืนเองเดี๋ยว
มีที่ว่ายน้ำด้วย
ระวังระวังขุด ใช่ลูก มีอุ้ยดูสระน้ำน่าเล่นมากเลยค่ะ สระน้ำตรงนี้เป็นสวนน้ำเฌอแตมนั่นไงตรงนั้นเฌอแตมไปเล่นไหมตรงนั้นน่ะ เขาบอกว่าเป็นที่เล่นน้ำของเด็กเห็นไหมมีปืนยิงน้ำมีอะไร เดี๋ยวรอแดดน้อยๆหน่อยเราไปเล่นกัน น่าเล่นไหมล่ะโอ้ยรูปปั้นอันนี้ใหญ่มากเลยเฌอแตม เนี่ยค่ะเห็นไหมใหญ่ๆช้างหรือเปล่า
ไหนบ้าง
นี่ลูกยืนอยู่ตรงเนี้ย ใหญ่ๆเดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง โหของน่าเล่นเต็มเลยค่ะ แต่มีสไลเดอร์นี้ด้วยเห็นไหมน่าเล่นเลย แล้วเขาบอกมันจะมีเลยออกมาที่ระเบียงนะคะเขาก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งเล่นนะ
แล้วก็จะมีของเป็นชิวๆ
นั่งชิลๆ 2 ตัว มีโต๊ะให้นะคะมีราวตากผ้าเช็ดตัวนะแล้วก็มองลงไปนะก็วิวทะเลสวยมากแล้วก็ สวนน้ำสำหรับเด็กนี่สวนน้ำน่าเล่นมากเลยค่ะพร้อมกับสระว่ายน้ำด้านหน้านะคะเดี๋ยวรอให้แดดหลบเราไปหน่อยเนาะให้ไม่ค่อยมีแดดแล้วเดี๋ยวลงไปเล่นกันค่ะ
ออกลงมาได้เลย
มันร้อนอ่ะลูกต้องรอแป๊บนึงนะ แม่กับเฌอแตมนะคะก็พักที่นี่2 คืนนะคะเท่าที่ดูนะกิจกรรมสนุกสนุกเยอะแน่นอนค่ะเดี๋ยวแม่จะเก็บวิดีโอเรื่องราว <laughs> อะไรสนุกสนุกที่นี่ไปฝากกันนะคะอะไรคะลูกคะอย่ากระโดดนะ โอ้ย <laughs> อย่าลืมติดตามดูกันนะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะกับน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้ด้วยที่สำคัญอย่าลืม กด
จับตะไคร้ให้เสร็จแดงด้วยนะคะ
วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย จับตะไคร้ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ